โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ เข้าสู่วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในกีฬาแบดมินตันนะครับผมอ่ะใน สัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะไม่มีการมีตกันเหมือนเดิมนะครับครูจะให้เราดูคลิปวิดีโอนะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนในคาบนี้ว่าเราจะเรียนทักษะอะไรกันอ่ะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะเรียนทักษะการเดาะลูกโฟร์แฮนด์และก็แบ็คแฮนด์นั่นเองนะครับ ซึ่งการเดาะลูกโฟร์แฮนด์และก็แบ็คแฮนด์เนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ ที่ถัดมาจากการจับไม้นะครับ ว่าเราจับไม้ไปแล้วเราก็ต้อง รู้จักการเดาะลูกนะครับ เราสร้างความคุ้นเคยกับไม้แล้วเราต้องมาสร้างความคุ้นเคยกับลูกแบดด้วยนะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาสองอย่างนี้มาฝึกหัดกันโดยใช้ทักษะการเดาะลูกนั่นเองนะครับ ซึ่งทักษะการเดาะลูกเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงครับทำไมเราถึงต้องเรียนอ่าอย่างที่บอกนะครับ ตอนแรกเราเรียนจับไม้ไปในคาบก่อนใช่ไหมการจับไม้เนี่ยมันเป็นการสร้างความคุ้นเคยกับไม้นะครับ ซึ่ง เราสร้างความคุ้นเคยอุปกรณ์ที่เป็นไม้แบดมินตันแล้ว ซึ่งมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เราจะต้องตีมัน ควบคู่กับไม้ก็คือลูกใช่ไหมครับอ่าซึ่งลูกแบดมินตันนะครับ เราจะทำความคุ้นเคยกับมันได้โดยที่เราใช้ทักษะการเดาะลูกแบดนี่แหละ มาทำสร้างความคุ้นเคยกับมันนะครับ ประโยชน์นะครับไม่ใช่แค่การสร้างความคุ้นเคยเท่านั้นนะครับ ระหว่างที่เราเดาะลูกเนี่ยครับ การที่เราได้ลงมือออกกำลังกายนะครับ ก็จะพัฒนาทางด้านร่างกายนะครับ ให้เรานะครับมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ หรือพัฒนาทางด้านสติปัญญานะครับ ความคิดความอ่านต่างๆนะครับ ในการเดาะลูกแบดมินตันนะครับทำให้เรามีสมาธิมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้สติปัญญาของเราและสมาธิของเราเนี่ยดีขึ้นไปด้วยครับ หรือแม้กระทั่งพัฒนาระบบประสาทนะครับ หรือ coordination นะครับ คือระบบประสาทที่ทำงานประสานกันระหว่างกล้ามเนื้อและระบบประสาทของเรานั่นเองนะครับ อย่างเช่นในหัวของเรานะคิดคิดนะครับว่าเราจะต้องเดาะลูกแบดลูกนี้นะครับ ให้ไม่ตกอ่าโดยที่เราต้องออกแรงจากข้อมือ หรือจะต้องทำหน้าไม้อย่างไรประมาณไหนนะครับสมองเราจะเป็นตัวคิดทีนี้ร่างกายเราก็จะทำงานตามสมองที่เราสั่งมานะครับ ซึ่งถ้าสมองเราคิดแล้วเราทำตามได้ อันนี้ก็จะเป็นการพัฒนาระบบประสาทของพวกเราไปในตัวด้วยนะครับ โอเคครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้ประโยชน์ของมันมาเยอะขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปฏิบัติกันเลยครับ ว่ามียังไงกัน ไปดูกันเลยครับ ช่วย สำหรับทักษะการเดาะลูกแบดมินตันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง forehand backhand นะครับ ก็จะมีขั้นตอนอยู่ทั้งหมดง่ายๆนะครับ ก็คือมีแค่สามขั้นตอนเท่านั้นเอง สำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือ ท่าเตรียมนะครับท่าเตรียมพร้อมคือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือการใช้แรงนะครับอ่าเป็นขั้นตอนที่สองคือการใช้แรงเนาะส่วนขั้นตอนที่สามนะครับก็คือจุดกระทบของลูกกับหน้าไม้ หรือที่เรียกว่าจุดกระทบนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวขั้นตอนแรกเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามครูไปดูกันเลยครับ ครับ เรามาอยู่กันที่ขั้นที่หนึ่งนะครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือ ท่าเตรียมนั่นเองนะครับท่าเตรียม ก็ท่าเตรียมของเรานะครับเราจะต้องเริ่มจากการยืนของเราก่อนนะครับซึ่งการยืนเนี่ยเรายืนแบบปกติทั่วไปเลยนะครับเหมือนกับเวลาเรายืนยืนตรงๆเลยครับแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่เราต้องกางขานะครับโดยขาของเราเนี่ยจะกางออกประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะครับนี่หนึ่งช่วงไหล่ของเราใช่ไหมกางขาออกประมาณหนึ่งช่วงไหล่ของเราแค่นี้นะครับทีนี้ มือของเรานะครับทำการจับไม้แบดมินตันนะครับแต่ตอนนี้ ไม่มีนะครับไม่มี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเอาไม้แบดมินตันก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่ามาแล้วครับครูกลับมาพร้อมไม้แบดมินตันแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็เมื่อกี้นะครับเราอยู่ในท่าเตรียมนะครับท่าเตรียมยังไงแล้วนะครับก็คือยืนตรงกางขาออกนะครับกางขาออกประมาณหนึ่งช่วงไหล่มือของเรานะครับที่ถนัดนะครับมือที่ถนัดเราจับไม้แบดมินตันนะครับจับเป็นแบบอะไรเอ่ย V shape นั่นเองนะครับ V shape นั่นเองนะครับโอ้โหก็คือเว้นวรรคให้เราตอบนั่นเองนะครับว่าเราอาจจะตอบกันได้นะครับอ่าเราจับแบบ V shape นะครับทำมือก่อนจับแบบ V shape ที่ครูสอนในคาบก่อนเลยทีนี้นะครับถ้าเราจับแบบ V shape เสร็จเนี่ยให้เราดูนะครับว่าเราจะเดาะแบบ forehand หรือว่า backhand นะครับถ้าเราจะเตรียมพร้อมในการเดาะ forehand อ่าเราให้เอาแขนของเรานะครับกับไม้ของเราเนี่ยอยู่เป็นแนวเดียวกับข้างตัวของเรานะครับเดี๋ยวครู insert ภาพไปดูอีกทีนะครับผมอ่า ทีนี้ถ้าเกิดเป็นแบ็คแฮนด์นะครับเป็นแบ็คแฮนด์ก็ให้แขน แขนของเรากับไม้ของเราเนี่ยอยู่หน้าตัวของเราโดยที่เราคว่ำไม้ลงอย่างนี้นะครับอ่าโฟร์แฮนด์คือหักหงายไม้ขึ้นนะครับส่วนแบ็คแฮนด์ก็คือการคว่ำไม้ลงอย่างนี้นะครับเออแต่แตกต่างแค่นี้ครับโฟร์แฮนด์ก็คืออย่างนี้อ่าไม้จะอยู่เป็นแนวเดียวกับข้างลำตัวนะครับไม้กับแขนจะอยู่แนวเดียวกับข้างลำตัวส่วนถ้าเป็นแบ็คแฮนด์ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าต้องอยู่หน้าลำตัวแบบนี้คว่ำมือลงนะครับอ่าถ้าถ้าสมมุติว่าเราคว่ำลงเฉยๆจากโฟร์แฮนด์เป็นแบ็คแฮนด์ได้ไหมอย่างนี้แขนเราก็จะเกิดการบิดนะครับมันจะเกิดการเกร็งเพราะฉะนั้นให้เราบิดศอกขึ้นมาอย่างนี้ อ่านี่ในกรณีเป็นแบ็คแฮนด์นะครับศอกของเราก็จะชี้ออกไปทางด้านขวาถ้าเราจับมือขวาอ่าหัวไม้ของเราก็จะชี้ไปทางด้านซ้ายนะครับอ่ามันจะชี้ไปประมาณนี้อ่าชี้ออกทางด้านข้างทั้งศอกแล้วก็หัวไม้เลยเนาะซึ่ง ซึ่งถ้าเราใช้การเดาะโฟร์แฮนด์เนี่ยเราต้องใช้นิ้วอะไรครับจำได้ไหมนิ้วอะไร นิ้วชี้นั่นเองนะครับนิ้วชี้เราโฟร์แฮนด์แล้วก็จับนิ้วชี้นะครับเราใช้นิ้วชี้ในการช่วยเดาะนะครับส่วนแบ็คแฮนด์แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับในการช่วยเดาะอ่าท่าเตรียมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็คือท่าเตรียมโฟร์แฮนด์อ่าประมาณนี้เลยครับเตรียมเดาะโฟร์แฮนด์และนี่ก็คือท่าเตรียมแบ็คแฮนด์ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่า โอเคครับครับเรามาอยู่ในขั้นที่สองนะครับของการเดาะแบดมินตันนะครับขั้นที่สองของเรานะครับมีชื่อว่าการใช้แรงนะครับผมการออกแรงในการเดาะลูกแบดมินตันเนี่ยเราจะใช้แรงจากข้อมือของเรานะครับซึ่งข้อมือของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์นะครับเราต้องใช้ข้อมือทั้งสองด้านเลยแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือการใช้นิ้วนะครับอ่าเรามาเริ่มกันที่โฟร์แฮนด์ก่อนนะครับอ่า เราใช้ข้อมือนะครับในลักษณะของการกระดกนะครับกระดกขึ้นลงอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้ถ้าเป็นโฟร์แฮนด์เราจะใช้นิ้วชี้ในการช่วยกระดกขึ้นลงนะครับอ่า อ่าไม่ใช่สิเราใช้นิ้วชี้ในการช่วยในการกระดกขึ้นอ่าแต่ว่าเราใช้ข้อมือเนี่ยกระดกลงไปอย่างนี้แล้วก็ใช้นิ้วชี้กับข้อมือพร้อมกันเนี่ยกระดกขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้แบ็คแฮนด์นะครับแบ็คแฮนด์ แบ็คแฮนด์ก็จะเหมือนกันเราก็อยู่ท่าเตรียมพร้อมแบ็คแฮนด์เลยนะครับอ่าเราก็ใช้การกระดกขึ้นเหมือนกันครับกระดกขึ้นลงอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นใช้นิ้วโป้งแทนนะครับด้านแบ็คแฮนด์เนี่ยเราใช้นิ้วโป้งแทนในการช่วยกระดกขึ้นนะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ นิดนึงนะครับนิดนึงว่าถ้าอยากให้เดาะง่ายนะครับตอนเราจับนะครับเราจับไม้ขึ้นมาสูงๆหน่อยอ่าจับไม้ขึ้นมาสูงๆหน่อยนะครับถ้าเราจับ อ่าแบบให้ไม้มันยาวเกินไปเวลาเรากระดกข้อมือนะครับระยะในการกระดกมันจะเยอะนะครับทำให้เราควบคุมลูกได้ยากนะครับแต่ถ้าเราจับสั้นๆเนี่ยระยะการกระดกมันมีน้อยเราควบคุมลูกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับนี่ในตรงนี้ก็คือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการกระดกข้อมือนะครับผมทีนี้นะครับทีนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันในขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับอ่ะไปดูกันเลย ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเดาะแบดมินตันแล้วนะครับซึ่งขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่สามนั่นเองนะครับขั้นตอนที่สามเนี่ยมีชื่อว่าจุดกระทบนะครับของการเดาะลูกแบดมินตันอ่ะพูดง่ายๆก็คือขั้นตอนที่สามเรียกว่าขั้นตอนจุดกระทบแล้วกันนะครับจุดกระทบจุดกระทบหมายถึงอะไรนะครับก็คือจุดที่หน้าไม้กับลูกเนี่ยกระทบโดนกันนะครับอ่าเราต้องให้ลูกกับหน้าไม้เนี่ยกระทบโดนกันตรงจุดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวครู เอาลูกมาก่อนนะครับตอนนี้ในมือครูไม่มีลูกใช่ไหมครับอ่า อ่าโอเคครับตอนนี้ลูกมาแล้วนะครับทีนี้เรามาดูจุดกระทบของลูกกันเลยนะครับอ่าจุดกระทบของลูกอยู่ตรงไหนครับก่อนอื่นเราดูที่ลูกแบดมินตันก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะให้เราพวกเรานะครับดูลูกแบดมินตันใกล้ๆนะครับลูกแบดมินตันนะครับ เราเห็นตรงนี้ไหมครับตรงนี้ก็คือหัวไม้ก๊อกนะครับตามที่เราเรียนไปตรงนี้นะครับเราจะต้องให้หน้าไม้นะครับกระทบกับไอ้ตรงบริเวณหัวไม้ก๊อกตรงนี้นะครับถึงจะทำให้เราสามารถเดาะลูกแบดมินตันได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรเพราะว่าลูกแบดมินตันเนี่ยมันมีจุดนะครับที่หนักที่สุดก็คือตรงหัวไม้ก๊อกใช่ไหมครับอ่าถ้าเราเดาะโดนตรงขนของมันนะครับ เป็นเรื่องยากนะครับที่ทำให้ลูกแบดมินตันเนี่ยจะเดาะได้ตรงแล้วก็สามารถควบคุมการเดาะได้ได้ง่ายนะครับมันมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยถ้าเราเดาะไม่โดนในหัวไม้ก๊อกตรงนี้นะครับทีนี้นะครับจะมีคำถามนะครับว่า เดาะโดนหัวไม้ก๊อกไปแล้วนะครับก็ยังไม่ตรงเดาะโดนหัวไม้ก๊อกไปแล้วทำไมมันไปด้านหลังเดาะโดนหัวไม้ก๊อกไปแล้วมันก็ยังเดาะไม่ได้สักทีนะครับคำถามพวกนี้จะเกิดขึ้นมาจากที่เรา กระทบลูกไม่ถูกจุดนะครับอ่า จุดที่กระทบก็คือหัวไม้ก๊อกใช่ไหมครับแต่เราอย่าลืมนะครับว่าเราต้องใช้ไม้ในการกระทบลูกถ้าเรากระทบลูกในลักษณะที่หัวไม้ชี้ลงไปด้านล่างนะครับอย่างนี้อ่าเราใช้ข้อมือในการกระดกใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นโฟร์แฮนด์หรือแบ็คแฮนด์ก็แล้วแต่เนี่ยเราใช้ข้อมือในการกระดกถ้าหัวไม้ชี้ไปด้านล่างอย่างนี้นะครับและเราไม่ได้กระดกให้หัวไม้ขึ้นมาเป็นแนวขนานกับพื้น อ่ายังไงนะครับเราอาจจะงงอันนี้นะครับคือแนวขนานกับพื้นนะครับ ก็คือไม้กับพื้นเนี่ยมันจะเป็นแนวขนานกันนะครับผมถ้าสมมุติว่า หัวไม้ชี้ลงไปอย่างนี้แล้วเรากระดกข้อมือขึ้นมาโดยที่หัวไม้ยังชี้ลงนะครับลูกมันก็จะไปด้านหน้า เอาใหม่นะครับเอาใหม่เมื่อกี้นะครับครูถ่ายแล้วก็ลมมันพัดออกไปด้านข้างนะครับทำให้ลูกมันไปไปด้านหน้านะครับแต่มันไปด้านข้างนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีนะครับถ้าหัวไม้นะครับกดลงนะครับกดลงอย่างนี้ใช่ไหมกดลงอย่างนี้นะแล้วเราก็กระดกข้อมือเราไม่ได้กระดกข้อมือแบบเต็มที่นะครับเราใช้ในการเราใช้การยกแขนแทนการกระดกข้อมือนะครับหัวไม้เราจะชี้ไปอย่างนี้ใช่ไหมอ่าถ้าหัวไม้ชี้ไปด้านหน้า ลูกมันก็จะไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับอ่าเห็นไหม ทีนี้นะครับถ้าหัวไม้เราสูงเกินไปนะครับชี้ขึ้นด้านบนนะครับลูกมันก็จะไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวครูจะหันทางแรงลมแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้แป๊กอีกอ่าก็ถ้าหัวไม้ชี้ขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับลูกมันก็จะเด้งไปด้านหลังนี้นะครับเห็นไหมครับอ่ามันทำให้เราเดาะลูกได้ไม่ตรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น จุดที่กระทบลูกที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือจุดที่ระหว่างเรากระดกข้อมือขึ้นมาจนไม้อยู่ในแนวขนานนะครับอ่าขนานกับพื้นนั่นเองก็คือให้เห็นภาพช้าๆนะครับตอนแรกที่เรากระดกข้อมือใช่ไหมครับอย่างเช่นด้านนี้คือโฟร์แฮนด์นะครับเรากระดกข้อมืออย่างนี้ มันจะมีจังหวะหนึ่งครับที่หน้าไม้ของเราขนานกับพื้นจังหวะนี้แหละครับให้ หน้าไม้ของเรานะครับโดนลูกนะครับมันจะทำให้ลูกของเราเนี่ยตรงมากยิ่งขึ้นแบ็คแฮนด์ก็เหมือนกันนะครับแบ็คแฮนด์ก็เหมือนกันอ่าปุ๊บนะครับจังหวะนี้นะครับถ้าจังหวะนี้ลูกไปด้านหน้า หัวไม้ชี้ขึ้นลูกไปด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นให้ไม้นะครับกระทบกับลูกเป็นแนวขนานอย่างนี้นะครับ อ่าประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยทั้งโฟร์แฮนด์แล้วก็แบ็คแฮนด์นะครับอ่าเป็นแนวขนานประมาณนี้ซึ่ง เดี๋ยวให้ดูนะครับถ้ากระทบลูกเป็นแนวขนานมันก็จะตรงเลยนะครับอ่าโอเคครับ อ่าลมพัดอีกแล้วนะครับโอ้โหลมพัดอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นมุกนะครับเป็นมุกลมพัดนะครับเลยนะไม่เป็นตรงนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับอ่า เดี๋ยวรอรอลมหยุดพัดก่อนนะครับ ไม่รู้จะหยุดตอนไหนนะครับ
A few moments later.
อ่ะโอเคนะครับก็ขอเปลี่ยนที่เล็กน้อยนะครับเมื่อกี้ลมมันพัดแรงเนาะเรามาต่อกันเลยครูบอกว่าถ้าหน้าไม้ของเรานะครับกระทบกับลูกในขณะที่หน้าไม้อยู่ในแนวขนานใช่ไหมเราต้องกระดกข้อมือขึ้นลงอ่ากระทบลูกปุ๊บ กระทบตอนที่หน้าไม้ขนานกับพื้นอย่างนี้ลูกมันก็จะตรงนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับ กระทบลูกตอนแนวขนานนะครับปุ๊บเห็นไหมครับลูกก็ตรงเลยครับ นี่ อ่าหรือภาพช้านะครับภาพช้า เห็นไหมครับลงมาตรงเลยนั่นเองนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับให้ดูอีกรอบถ้าหัวไม้ชี้ลงนะครับหัวไม้ชี้ลงลูกมันก็จะไปด้านหน้านั่นเองนะครับ แต่ถ้าหัวไม้ชี้ขึ้นนะครับหัวไม้ชี้ขึ้นอย่างนี้ ลูกมันก็จะไปด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นพยายามนะครับพยายามให้ไม้ กับ ลูกเนี่ยกระทบกันให้มันขนานเป็นแนวขนานกับพื้นได้มากที่สุดนะครับทั้งโฟร์แฮนด์แล้วก็แบ็คแฮนด์เลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับนี่เห็นไหมครับแบ็คแฮนด์ตรงๆนะ มันก็จะขึ้นไปตรงๆนะครับถ้าโดนแนวเป็นแนวขนานนะครับ อ่า ทีนี้คำถามสุดท้ายนะครับหลายคนจะสงสัยว่าต้องเดาะให้สูงขนาดไหนนะครับ ความสูงของการเดาะลูกแบดมินตันเนี่ยให้ดีนะครับที่เราจะเดาะง่ายๆให้เราเดาะให้สูงประมาณสักหนึ่งเมตรประมาณหนึ่งเมตรขึ้นไปเราจะเดาะได้ง่ายนะครับเพราะอะไรนะครับลูกแบดมินตันนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ตรงที่หัวไม้ก๊อกตรงนี้นะครับถ้าหัวไม้ก๊อกนะครับเราตีขึ้นจากแนวนี้ขึ้นไปแล้วหัวไม้ก๊อกมันจะกลับตัวเป็นแนวดิ่งลงมานะครับถ้าเราเดาะต่ำๆลูกมันก็จะหมุนนะครับไม่ทันได้กลับตัวเลย ไอหัวไม้ก๊อกไม่ทันได้ดิ่งเลยเราสามเราจะทำเราจะทำให้เราเนี่ยเดาะลูกได้ยากนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างถ้าเราเดาะต่ำๆนะครับถ้าเราเดาะต่ำๆเห็นไหมครับหัวไม้ก๊อกมันหมุนอยู่ครับมันหมุนอยู่มันหมุนอยู่เพราะว่าด้วยแรงโน้มถ่วงนะครับจะทำให้หัวไม้ก๊อกเนี่ยมันกลับด้านลงมาเป็นแนวดิ่งอย่างนี้ถ้าเราเดาะให้สูงๆมันจะมีเวลากลับตัวเยอะนะครับอ่าให้ดูนะครับ อ่าดูกันเลยเห็นไหมครับมันจะมีเวลากลับตัวลงมานะครับแล้วก็เดาะในตอนที่ลูกมันกลับตัวนะครับ ให้หัวไม้ก๊อกลงมาเป็นแนวดิ่งนะครับแล้วเราค่อยเดาะเห็นไหมครับลงมาเป็นแนวดิ่งแล้วเราก็เดาะลงมาเป็นแนวดิ่งแล้วก็เดาะ อย่างนี้นะครับอ่าแบ็คแฮนด์ก็เหมือนกันครับลงมาเป็นแนวดิ่งแล้วเราก็เดาะ แล้วเราก็เดาะนะครับ อ่า สำคัญนะครับว่าถ้าเราเดาะไม่ตรงนะครับขาของเรานะครับเดินตามลูกนะครับเดินตามลูกไม่ว่าจะเป็นโฟร์แฮนด์หรือแบ็คแฮนด์นะครับเดินตามลูกตลอดเวลานะครับ อ่าสายตามองลูกนะครับมองลูก พร้อมขานะครับเดินตามนะครับทำให้เราเดาะได้นานมากยิ่งขึ้นนะ อ่าเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับขั้นตอนของการเดาะลูกนะครับจะมีอยู่สามขั้นตอนแค่นี้เลยนะครับถ้าใครคนไหนนะครับไม่เข้าใจตรงไหนในคลิปวิดีโอเราก็ลองกรอกลับไปดูแต่ถ้ายังไม่เข้าใจอีกอ่าทักมาถามครูได้นะครับในไลน์ส่วนตัวอะไรก็ได้เลยนะครับและสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับครูทำให้เราดูแล้วเพราะฉะนั้นนะครับมันก็ต้องมี งานแน่เลยนะครับอ่าเราก็ต้องทำงานส่งมานะครับก็คือให้เราถ่ายคลิปวิดีโอนะครับการเดาะแบดมินตันนั่นเองเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับครูจะชี้แจงอีกทีในท้ายคลิปเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ารายละเอียดของชิ้นงานเป็นยังไงนะครับไปกันเลย ครับสำหรับเกณฑ์ในการทำงานของพวกเรานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคครับ เรามาดูเกี่ยวกับเกณฑ์นะครับ เกณฑ์หรือรายละเอียดรายละเอียดของงานชิ้นสุดท้ายกันเลย ย้ำว่างานชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ ซึ่งครูจะมีเกณฑ์ให้พวกเราเลือกนะครับ เยอะแยะไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับเห็นไหมมีจะมีเกณฑ์ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดเกณฑ์นะครับ ให้เราเลือกทำมา หนึ่งในเจ็ดนะครับ ก็คือเราเลือกจากเจ็ดช้อยที่ครูให้ไป เราสามารถทำมาไหนได้นะครับ เราก็ทำมาเลยนะครับทำมาเลยนะครับ ถ้าเราทำอันไหนไม่ได้ แล้วก็ลองอ่านอีกอันนึงครับว่าเราทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนไปดูเรื่อยๆนะครับ ก็อันแรกนะครับ เรามาเริ่มดูกันที่อันแรกนะครับ ก็คือเป็นเกณฑ์สำหรับการที่เราจะต้องมีอุปกรณ์นะครับ อันนี้ต้องมีอุปกรณ์ต้องมีไม้แล้วก็ต้องมีลูกนะครับ คนที่มีไม้และมีลูกนะครับ เกณฑ์ที่หนึ่งนะครับครูจะให้เราเดาะลูกหน้ามือหรือหลังมือ อันนี้แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ อ่าเราเดาะมานะครับ โดยครูจะจับเวลานะครับ ให้พวกเราจับเวลาหนึ่งนาที โดยที่เดาะลูกห้ามตกเลยเด็ดขาดนะครับ เราได้หนึ่งนาทีขึ้นไปเราก็จะถือว่าผ่านเลยนะครับ อันนี้คือเกณฑ์ที่หนึ่งเนาะ เกณฑ์ที่สอง เกณฑ์ที่สองก็เหมือนกันเลยนะครับ เดาะลูกหน้ามือหรือหลังมือก็ได้แล้วแต่เราถนัด แต่ลดเวลาให้เหลือสี่สิบวินาที อ่า ลดให้เหลือสี่สิบวินาที ก็คือหมายถึงขั้นต่ำเราต้องทำให้ได้สี่สิบวินะครับ หรือได้สี่สิบวิขึ้นไปก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าเราต้องร้องเพลงด้วยนะครับ ในเวลาสี่สิบวิเนี่ยเราต้องร้องเพลงให้ครูฟังด้วยเนาะ อันนี้คือเกณฑ์ที่สอง ส่วนเกณฑ์ที่สามนะครับ เราจะต้องเดาะลูกหน้ามือหรือหลังมือ แล้วแต่เราเลือกอีกเหมือนกันนะครับ ทีนี้ลดลดเวลาให้เหลือสามสิบวินาทีเท่านั้นนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบวินาทีนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ อ่า ก็คืออย่างต่ำนะครับ ก็คือสามสิบวิไอ้ยี่สิบวินาทีนะครับ อย่างมากก็คือต้องเกินสามสิบวินาทีขึ้นไปนะครับ เอาง่ายๆก็คือ ในคลิปนะครับ ต้องมีความยาวไม่ต่ำกว่ายี่สิบวินาทีเนาะ ถึงจะผ่าน โดยมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องเล่นมุกอะไรก็ได้ไปด้วยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวตัวอย่างนะครับ จะขึ้นให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ตัวอย่างที่สามก็จะประมาณนี้นะครับ
กลับได้ทุกคำ
กำได้ทุกขับ
เฮ้ย หลอดไฟ
ไลฟอร์ด
ไมโครโฟน
มอนโคไฟ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไปพังหม้อ
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็น
กาดำ
จำดา
กาขาว
กาวคา
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
กากินของหมู
กูกินของหมา
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
เคยไหม
เคย
รสชาติยังไง
ปะแลมปะแลม
อ่ะโอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเกณฑ์ที่สี่นะครับ หลังจากที่เราดูตัวอย่างเกณฑ์ที่สามไปแล้ว เรามาดูเกณฑ์ที่สี่ต่อจะเป็นเกณฑ์สำหรับคนที่ขยันนะครับ อ่ะก็เราจะเดาะ ยังไงก็ได้เลยครับ อันนี้หน้ามือหลังมืออะไรได้หมดเลยนะครับ คลิปทุกคลิปที่เราเดาะมาให้จำไว้ว่ามีค่านะครับ เพราะว่าเราสามารถมาแลกเป็นคะแนนได้ในเกมที่สี่เนาะซึ่งเกมที่สี่เนี่ยคลิปวิดีโอคลิปไหนนะครับ ที่มีความยาวสิบวินาทีขึ้นไปนะครับ ให้เราเอามารวมกันให้ครบห้านาทีนะครับ หรือสามร้อยวินาทีอ่าครบห้านาทีแล้วครับเราก็ส่งมาได้นะครับอ่าเราจะเดาะตกกี่ครั้งก็ได้ได้หมดเลยนะครับ แต่ไอคลิปที่เรามาต่อกันจะต้องมีความยาวสิบวินาทีขึ้นไปนะครับ เอามารวมกันให้ได้ห้านาทีเนาะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับเราก็ลองกดหยุดแล้วก็ลองอ่านอ่านอ่านเพิ่มเติมดูนะครับ ซึ่ง ขอเน้นย้ำนะครับว่า เกมที่หนึ่งแล้วก็เกมที่สองเนี่ยห้ามตัดต่อวิดีโอนะครับ ห้ามตัดต่อวิดีโอเด็ดขาด ตัดต่อวิดีโอในที่นี้คืออะไร การตัดต่อแบบ jump cut นะครับ ก็คือเหมือนกับเราเดาะหล่นที่ยี่สิบวินาที แล้วเราก็เอาคลิปที่เราเดาะต่อเนี่ยมาต่อกัน อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ทำได้เฉพาะเกมที่สี่เท่านั้นนะครับ เกมที่สี่แต่เราต้องต่อให้ได้ห้านาทีนะครับ อ่าส่วนเกมที่สามเนี่ยเราสามารถตัดต่อเสียงเพลงใส่เข้าไปได้นะครับอ่าอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูทำในแอปพลิเคชัน TikTok ใช่ไหมแล้วก็ใส่เสียงเพลงเข้าไปได้นะครับ หรือว่าเราจะให้คนอื่นส่งมุกอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ แต่แต่ไม่สามารถอ่าเอาคลิปมาต่อกันไม่ได้นะครับ ใส่ได้แต่เพลงเนาะในในเกมที่สามนะครับอ่าสรุปนะครับว่าเกมที่หนึ่งเกมที่สองห้ามตัดต่อเด็ดขาดนะครับ ส่วนเกมที่สามนะครับ ใส่เพลงได้นะครับ ใส่มุกตลกไปได้ เกมที่สี่นะครับ เอาคลิปมาต่อกันได้นั่นเองครับ โอเค เรามาดูกันต่อสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับ คนที่ไม่มีอุปกรณ์ ครูจะให้พวกเรานะครับ ออกกำลังกายโดยใช้ท่า wall squat นะครับ wall squat ในที่นี้ก็คือการนั่งเก้าอี้ลมนะครับ โดยที่เรานั่งแล้วก็พนักพิงของเราก็คือกำแพงนั่นเองอ่าทีนี้เราจะนั่งเฉยๆไม่ได้นะครับ นั่งเฉยๆไม่ได้นะครับ เราเรียนเรื่องการเดาะไปแล้ว เราต้องอธิบายให้ครูฟังด้วยอ่าเกมที่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ให้เราทำท่า wall squat นะครับสามสิบวินาทีสามเซตนะครับ หมายถึงอะไรสามเซตก็คือเราทำสามครั้งนะครับ ครบสามสิบวินะครับ เราก็พักหนึ่งครั้งอ่านับเป็นหนึ่งเซตนั่นเองนะครับอ่าครบสามสิบวิครั้งที่สองนะครับ แล้วก็พักนะครับเป็นสองเซตแล้วครบสามสิบวิครั้งที่สามนะครับ แล้วก็พักอีกทีหนึ่งก็เป็นสามเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ ในระหว่างเซตนะครับที่เราทำท่า wall squat อยู่เนี่ยครับอ่าเราเกร็งอยู่นะครับ เรานั่งท่านี้อยู่ เราจะต้องอธิบายนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามนะครับ ให้ครูฟังด้วยนะครับ อย่างเช่นเซตที่หนึ่งนะครับ เราก็อธิบายขั้นตอนที่หนึ่งของการเดาะลูกนะครับอ่าเซตที่สองเราก็อธิบายขั้นตอนที่สองของการเดาะลูก เซตที่สามก็อธิบายขั้นตอนที่สามนะครับอ่าประกอบไปด้วยท่าเตรียมการใช้แรงแล้วก็จุดกระทบนั่นเองนะครับ แล้วก็ศึกษามาจากคลิปแล้วก็อธิบายให้ให้ครูเข้าใจ ตามความเข้าใจของเรานะครับ อธิบายมาตามความเข้าใจของเรานะครับ ซึ่งให้เวลาสามสิบวิเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องต้องอธิบายให้พอดีเป๊ะสามสิบวินะครับ เราอธิบายสักสิบห้าวิอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เน้นย้ำว่าเราต้องอธิบาย ในความเข้าใจของเราให้ครูเข้าใจด้วยนะครับอ่า ให้ให้พอความเข้าใจของเราอธิบายเข้ามาให้ครูพอจะเข้าใจประมาณนี้เนาะ สุดท้ายนะครับสุดท้ายเกณฑ์ที่สองเกณฑ์ที่สองยังไม่ใช่สุดท้ายสิเกณฑ์ที่สองนะครับเดี๋ยวจะมีเกณฑ์สุดท้ายอีกเนาะเกณฑ์ที่สองก็คือสำหรับคนที่คิดว่าอ่ะ มันมันมันยากเกินไปนะครับเราต้องอ่า wall squat ไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยคลิปอันที่สองนะครับในเกณฑ์ที่สองก็ครูจะให้เราแยกกันนะครับอ่าให้เราถ่าย wall squat ก่อนนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปอธิบายด้วยนะครับแยกกันคลิปอธิบายก็ทำเป็นสามเซตเหมือนเดิมนะครับ ไอ้คลิปคลิปอธิบายนะครับก็ทำเป็นสามขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับส่วนไอ้ wall squat เนี่ยก็ทำเป็นสามเซตนะครับแต่เวลาจะเพิ่มขึ้นนะในเกณฑ์ที่สองเราต้องทำหนึ่งนาทีนะครับสามเซต อ่าเพราะฉะนั้นเราเลือกนะครับว่าเราจะทำหนึ่งนาทีสามเซต แล้วเราไปอธิบายแยกหรือว่าเราจะอธิบายรวมกันไปเลยแต่เหลือแค่สามสิบวินาทีนะครับอ่าหรือใครคิดว่าสองเกณฑ์นี้ยากเกินไปนะครับมีเกณฑ์ที่สามให้อีกนะครับเกณฑ์ที่สามนะครับเป็นเกณฑ์เกี่ยวกับ คนที่ชอบร้องเพลงนะครับชอบร้องเพลงก็ให้เราทำ wall squat นะครับเวลาจะเหลือแค่สิบห้าวินาทีเท่านั้นแต่เซตจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเซตนะครับจากสามเซตเป็นสี่เซตนะครับให้เรานะครับ wall squat นะครับสิบห้าวินาทีบวกกับเราต้องร้องเพลงอะไรก็ได้ไปด้วยระหว่างเราทำท่า wall squat นะครับต้องร้องเพลงทุกๆเซตนะครับผม อ่าทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับให้เราอธิบายนะครับอธิบายขั้นตอนการเดาะลูกโฟร์แฮนด์แล้วก็แบ็คแฮนด์หรือการเดาะลูกนั่นเองครับอธิบายแยกออกมานะครับจากการ wall squat นั่นเอง สรุปนะครับสรุปก็คือ จะ wall squat รวมกับอธิบายนะครับมีแค่เกณฑ์ที่หนึ่งเท่านั้นนะครับเกณฑ์ที่สอง กับเกณฑ์ที่สามเนี่ยให้เราอธิบายแยกแต่เราต้อง wall squat ตามเงื่อนไขที่ครูกำหนดนะครับอ่าเกณฑ์ที่สองก็คือหนึ่งนาทีสามเซตเกณฑ์ที่สามก็คือสิบห้าวินาทีสี่เซตแต่จะต้องร้องเพลงไปด้วยนะครับอ่ะเกณฑ์การ เกณฑ์ของชิ้นงานนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเกณฑ์เกณฑ์ของชิ้นงานเกณฑ์ของการเดาะลูกแบดมินตันหรือว่าการออกกำลังกายนะครับก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครสงสัยนะครับก็แนะนำนะครับว่าให้เรานะครับกดกรอไปนะครับกดกรอไปอ่าแล้วก็กดหยุดนะครับแล้วก็อ่านดูนะครับเกณฑ์ที่หนึ่ง สามอ่าแล้วก็กดหยุดนะครับดูเกณฑ์ที่สี่ กดหยุดนะครับดูสำหรับ เกณฑ์ที่หนึ่งของคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับอ่าเกณฑ์ที่สองของคนที่ไม่ไม่มีอุปกรณ์เกณฑ์ที่สามของคนที่ไม่มีอุปกรณ์เรากดหยุดคลิปแล้วก็ดูได้เลยนะครับโอเคสุดท้ายนะครับสุดท้ายนะครับงานชิ้นนี้นะครับส่งได้ไม่เกินวันที่สามสิบกันยายนก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ งานชิ้นไหนที่เรายังไม่ส่งก็ให้ส่งกันมาด้วยนะครับงานชิ้นนี้ครูจะสั่งพร้อมกันทุกห้องเพราะฉะนั้น อ่า deadline ก็คือวันที่สามสิบนะครับหลังวันที่สามสิบก็จะโดนหักคะแนนแล้วก็ถ้าเกิดครูต้องส่งเกรดแล้วเนี่ยส่งเกรดเข้าระบบแล้วเรายังไม่ส่งเราก็จะไม่ได้คะแนนไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมรับผิดชอบส่งงานให้ตรงต่อเวลากันด้วยนะครับสุดท้ายใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถทักไลน์มาสอบถามครูได้เลยนะครับนอกรอบถ้าครูไม่ตอบไม่ต้องตกใจนะครับแสดงว่าครูยังไม่อ่านนะครับถ้าครูอ่านแล้วเดี๋ยวครูก็จะรีบตอบพวกเราไปนะครับโอเคก็คาบนี้นะครับเนื้อหาในการเดาะลูกนะครับงานก็เป็นงานชิ้นสุดท้ายนะครับก็มีไว้เท่านี้นะครับที่เหลือก็จะให้เวลาพวกเราทุกคนนะครับในการทำงานเคลียร์งานให้เสร็จนะครับโอเคเพราะฉะนั้นคาบนี้นะครับม้าที่ว่าเร็วแล้วนะครับก็ยังแพ้ลานะครับเพราะฉะนั้นลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
โอเคครับ อันนี้คือเกมสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ไม้แบดมินตันกับลูกแบดมินตันนะครับ ให้เราทำท่า wall squat มา หรือที่เรียกว่าการทำเก้าอี้ล้มนะครับทำไมถึงเรียกว่าเก้าอี้ล้มนะครับอ่าลักษณะการทำท่านี้เนี่ยจะคล้ายกับการที่เรานั่งเก้าอี้เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลย อ่าแต่ที่เรียกว่าเก้าอี้เก้าอี้ล้มนะครับ เพราะว่าเราจะไม่นั่งด้วยเก้าอี้นะครับ เราจะใช้กำแพงเป็นพนักพิงแทนนะครับ อ่าซึ่งวิธีปฏิบัติมีง่ายมากๆเลยนะครับ ให้เรานะครับเอาหลังเนี่ยชนกับกำแพงนะครับ ชนกับกำแพงเอาไว้ ทีนี้ก็ให้เรานะครับทำเข่าเราให้ตึงนะครับ ให้ตึง หลังชนกำแพงเข่าตึงนะครับ เข่าตึง จากนั้นค่อยๆย่อลงเหมือนนั่งเก้าอี้นะครับ ค่อยๆย่อลงนะครับ ค่อยๆย่อลง อ่า ให้เข่าของเรานะครับ เข่าของเราและหน้าขาเนี่ยทำมุมเป็นมุม เก้าสิบ องศาหรือตั้งฉากนะครับ อ่า ท่านี้ก็จะทำประมาณนี้นะครับ ซึ่ง สำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ก็ให้ทำท่านี้มาแทนนะครับผม ขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับ อ่านักเรียนคนไหนนะครับ ที่มีปัญหาด้านสุขภาพไม่สามารถทำท่า wall squat หรือไม่สามารถเดาะลูกแบดมินตันอะไรต่างๆได้นะครับ ให้เรานะครับทักไลน์มาหาครูแล้วก็แจ้งครูมาได้นะครับ เดี๋ยวครูจะช่วยแก้ปัญหาเราให้เรามีคะแนนกันทุกคนนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ใครมีปัญหาสงสัยอย่าลืมทักไลน์มาถามครูนะครับผม ไปก่อนครับ